ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมว่าตั้งแต่ผมลงคลิป คลิปที่แล้วมาเนี่ย ผมผมคิดว่าเป็นผมเจอเพจอันที่สองเขานะ ซึ่งผมนี่ยังไม่หมดความพยายามที่จะซื้อ ID เกมนะ แต่ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเพจอันที่สอง ผมไม่รู้ว่าเบอร์นี้จะโทรไปได้หรือเปล่า ผมอยากจะลองโทรดูเหมือนกัน แต่ผมว่าอันนี้เป็นเพจที่สองอย่างแรกเลยตั้งชื่อเหมือนกัน คล้ายๆกันถึง ยอด sub ตรงนี้มันอาจจะไม่เท่าผมว่าตรงนี้เขาน่าจะเอาเป็นเพจสำรองหลังจากเพจตรงนั้นปิด ผมว่าตรงนี้ถึงจะบอกว่าเป็นฝีมือเด็ก หรือ ผมบอกเลยว่าถึงจะเป็นเด็กแต่ผมว่ามีผู้ใหญ่สนับสนุนแน่นอนครับ ถ้าทำขนาดนี้นะ มันไม่มีทางเด็กที่จะเปิดเพจได้ดีขนาดนี้หรอกครับผมบอกเลย มันต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยหรือเปล่า มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง อืม การร่วมมืออย่างแบบนี้ไม่ใช่เด็กคนเดียวแน่นอน เป็นไปไม่ได้ อ่า ก็ผมว่าเพจนี้ก็น่าจะอีกเพจหนึ่งครับ ซึ่งเราดูจากราคาแล้วมันก็ดูน่าซื้อดีนะครับ แต่ว่า ผมว่าน่าจะเหมือนกันนะ ผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะ หาเหยื่อครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมดูมันไม่มีคอมเมนต์เลยครับ มันไม่ดูน่าเชื่อถือเลย ซึ่งผมไม่รู้ว่าเบอร์นี้โทรได้หรือเปล่า อ่า เชื่อใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่า ถ้าโทรไปไม่รับก็มึง ซึ่งซึ่งถ้าเราอยากจะลองเช็คดูเราถึงจะพิมพ์สอบถามดู ผมว่ามันก็ดูไม่มีประโยชน์อะผมว่า เพจนี้ก็น่าเป็นเพจสำรองของเขา ซึ่ง ผมก็จะ ตั้งชื่อนี้ไว้หน้าปกนะ หวังว่าทุกคนอาจจะไม่โดนหลอกก็ได้ อย่างน้อยถ้าทุกคนจะซื้อ ไอ ดี อะ ทุกคนต้องขอลองตรวจสอบ ไอ ดี ก่อนนะว่า ไอ ดี มันผูกอะไรไว้หรือเปล่า อย่างแรกเลยมัน มันไม่น่าเชื่อถือถ้าเขาไม่ให้ทดสอบ ไอ ดี ก่อน เพราะว่าเราเป็นคนซื้อเราเป็นคนเสียเงินนะเราควรจะได้ทดสอบก่อนครับ ไอ ดี เนี่ย ยังไงเขายังไงเขาก็ดึง ไอ ดี คืนได้อยู่แล้ว ก็ ผมเสียเงินแล้วปล่อยให้ผมเจ็บอยู่คนเดียวเถอะครับนี่ผมก็อยากจะทำให้แค่นี้ อยากได้ยอดซับ สักหน่อย ไหนๆผมก็เสียเงินไปหกพันแล้วขอขอมียอดคนดูหน่อยก็ยังดีอ่ะ อืม มันไม่มีหรอกครับ ไอ ดี อะไรขายประมาณนี้ ว่ามัน มันดูไม่สมเหตุสมผลครับ ในเช่น ไอ ดี เนี่ย คุณดูเลยครับ โอ้โหมีนาคอสดูนั่นนะมีไวโอเลต ไอ ดี โคตรล่อตาล่อซื้อเลย แต่พอซื้อไปแล้วไม่มีอะไรมีแต่ ลม <laughs> ผมแนะนำว่าคุณจะซื้อ ไอ ดี อ่ะ คุณหาเพจที่น่าเชื่อใจแล้วดูราคาให้มันดูสมประกอบไปนิดหน่อย ดูสมประกอบหรือไม่ก็ดูความน่าเชื่อถือ แต่ดูความน่าเชื่อถือมันก็เชื่อถือไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามีเพจไหนน่าซื้อบ้าง ก็ใครมีเพจแนะนำก็ ก็ผมไม่รู้ว่าจะนำเสนอให้ผมหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องตรวจสอบดูก่อน ผมก็สนใจ ไอ ดี ราคาหลักหมื่นอยู่ แต่ว่าเจ็บแล้ว แต่รู้สึกว่าไอ้ชายคนนี้มันก็ยังจะจำไม่ได้ จำไม่พอนั่นแหละ เออ หัวใจดวงนี้มันไม่เคยหลาบจำนะ เออ ไอ ดี โคตรไม่สมราคาเลย เอาเป็นว่าเพจนี้ก็น่าจะเป็นเพจอันที่สองครับ ผมบอกไว้ก่อน เผื่อมีใครจะลองซื้อ ถ้าจะลองซื้อจริงๆอ่ะ ขั้นต่ำอ่ะ คุณต้องลอง เช็คเบอร์ดูก่อน ลองโทรไปหา ยังไงคุณโทรไปก่อน ยังไงคุณก็ไม่เสียหายแล้ว อืม เช็คเบอร์ หรือว่าทักถามว่าสามารถทดสอบ ไอ ดี ได้หรือเปล่า มีพ่อค้ากลางหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ไม่ซื้อแล้ว อย่างแรกเลยที่ความน่าเชื่อถืออีกอย่างหนึ่งไม่มีนะ เพราะว่าไม่ได้ตั้ง หน้าปกรูปภาพหน้าตาตัวเองด้วยนะ ซึ่งความน่าเชื่อถือค่อนข้างลดลงนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ ตั้งชื่อเหมือน เหมือนเพจที่ผมเพิ่งเสียเงินไปเลยครับ เสียเงินไปฟรีๆอ่ะ หน้าด้านๆเลยครับ คือมันไม่น่าเชื่อถือครับ ก็เพจนี้ก็น่าจะเป็นเพจสำรองเขาก็สำหรับผมมีแค่นี้แหละครับ